ฝนจะมาทำไมตอนนี้กำลังเก็บอะโวคาโดอยู่เลย
<laughs> สนุกไหม
หนุก ก็สนุกนะ
เป็นประสบการณ์เลย
ใช่ ฝนไม่รักเรา ตอนนี้ป๊าเปียกเยอะไหมอ่ะ หนูย้ายตะกร้า อึ๊บ อ่ะจะเข้ามาเลย
ให้วางลงไปเลยเหรอ
วางลงไปเลย
หนูวางตะกร้าไว้บนพื้นสิ
โอเค
แล้วป่ายื่นให้หนู
ฮึบ
อ่ะ
เรียบร้อย แขนหนูเปียกหมดแล้วเนี่ย โอ้ หันมองบนไม่ได้เลยน้ำเข้าตา ตอนนี้กล้องคือชุ่มมากเลยอ่ะไม่ใช่แค่กล้องนะเราสองพ่อลูกก็ชุ่มไม่ต่างกัน
อ่ะ <laughs>
แบบชุ่มชื้น
SC ครับ นี่ครับอะโวคาโดแต่ละลูกที่กว่าจะส่งไปถึงมือ โอเค
โอ้โหปะขยะต้นไม้ทีคือแบบน้ำโดนหนูเต็มๆเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่ โอ้ย ปะแกล้งดูสิดูผมหนูสิ
เอาเสื้อเช็คกล้องหน่อยสิ ได้ยัง
กลับมาใส่กิ้งอีกครั้ง
มา โอเค มา ก็คือขึ้นมาแค่กิ่งเดียวเนี้ยยังไม่ได้ไปไหนเลยนะเนี่ย
มา
คือมันเยอะเยอะมาก
<laughs> ใช่แต่ต้นนี้คือแบบดกจริงเยอะมาก
เดี๋ยว
ทุกคนดูแขนสิมันเปียกหมดเลย
ฝั่งนี้เยอะฝั่งนี้โอ้ยนี่ก็ได้นี่ก็ได้แล้ว
เอามาเลย ลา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 อึ๊บ ดูที่ในตะกร้าเท่าไหร่แล้ว
โอ้ป่าเห็นลูกนู้นลูกใหญ่
ก็เต็มแล้ว ไม่สิ ถึงครึ่งแล้วป๋าตะกร้านี้
โอเค
ป๋าไปนู่นแล้วอุ้ย
โอ้ย ป่าล่วงลงมาแต่ไม่เป็นไร
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้สภาพเราคือแบบ
มันไม่สูงขนาดนั้น
ชุ่มชื้นมาก
ไม่สวยไหม นี่ลูกอย่างเงี้ย คือแก่จัดมาก
น้าขั้วเหลืองที่ป๋าบอกหนูไว้
ใช่ โอเค โอเคอย่างน้อยสุดเอาตะกร้านี้เต็มก่อนเสร็จปุ๊บเราจะกลับกันนะเฮ้ยชุ่มฉ่ำอ่ะ
โอ้ ทุกคนดูด้านหลังเสื้อของคุณพ่อนะคะ
มีอะไรเหรอ
ว้าวเปียกหมด
<laughs>
เปียกหมดเลย ของเอนี่คือแบบเปียกด้านหน้าด้านหลังไม่เปียกเพราะเรามีกระเป๋าช่วยบัง ทุกคนช่วยด้วยค่ะในขณะที่ฝนตกนั้นเราเจอลิงโอรังอูตังตัวหนึ่งกำลังเก็บอะโวคาโดอยู่ค่ะ
โอ้โหแชมเปญซีได้ไหมอุรังตังมันไม่น่ารักอะแชมเปญซีมันยังดูฉลาดหน่อยเอ้า
อาชีเป็นซีก็ได้
อ่ะ
โอ้ย
ฝนเอ้ยฝนมาแบบไม่ดูจังหวะไม่ดูเวลาเลย
เพลงนะ ฝนเทลงมาเทว่า
อ่ะ
ตอนนี้คุณพ่อกำลังรีบเก็บเลยค่ะให้ได้หนึ่งตะกร้าแล้วก็จะกลับบ้านกันละ ฝนรักเรามากเลยเนาะเห็นแล้วเก็บอะโวคาโดปุ๊บฝนตกปั๊บเลย
ใช่
ใกล้เต็มแล้วป่าเกินครึ่งมานิดนึงแล้ว
โอเค เราเก็บฝั่งนี้
ป่าระวังลื่นนะ
จ้า
นี่ลิงชิมแปนซีกำลังช่วยเราเก็บอยู่ค่ะ มา อึ๊บ โอ้ยรู้สึกแบบ แต่ก็สดชื่นอยู่นะอย่างเงี้ย
โอเคป่าจะไปฝั่งนี้นะ
ได้เลย
กิ่งนี้สวยๆ
โห มา
อะไร
ช่วย ชึบ ก็เป็นการออกกำลังกายที่ตอนแรกก็มีเหงื่อตอนนี้คือไม่มีเหงื่อแล้วน้ำเต็มตัวเลยตอนเนี้ย
นี่ สวยมาก
ชุ่มชื้นสุดๆป๊าป๊าตะกร้าล้มแล้วมาตั้งตะกร้าให้หน่อยสิ
โอเคได้สิเดี๋ยวปาลงไป
มันนอนแบบมันนอนแผ่ลงไปเลยอะ นอนแผ่ร้องแอ
นี่ไง โอ้โห จะเต็มแล้วสวยมากมาให้ FC ดูสิ
อืม
นี่ครับ อันนี้ต้องเช็คให้แห้งมากเลยนะตอนจะส่งอ่ะ
เดินเดินหนูไปช่วยเช็ดอยู่แล้ว
ใช่ ก็คือของเราอ่ะเน้นเก็บสดจากต้นแล้วจะส่งเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ได้เท่าไหร่เท่านั้น
อ่า
แล้วถ้ามันไม่ครบจริงๆเดี๋ยวจะแจ้งล่วงหน้าไปแล้วก็เดี๋ยวให้ฝนหยุดแล้วก็มาตัดต่ออาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้
ค่ะ อืม
เนาะ สนุกเลยแหละป๋ามองว่ามันเป็นกิจกรรมครอบครัวที่สนุกอ่ะหนูชอบไหม
ใช่นะใช่ชอบเวลาฝนตก
ดีนะดีนะวันนี้คุณแม่กับกอนๆไม่มาด้วย
ใช่
ถ้ามานี่คือแบบโอ้โหต้องวิ่งกลับบ้านกันแบบ เหนื่อยเลยทีเดียว
แต่หนูว่ากองคงเล่นฝนอะแบบฝนเทลงมาเทลงมาเลยอะ
อ่ะ เราตัดตะกร้านี้ให้เต็มก่อน อ่ะ ไอ้นี่ลูกนี้ได้ตรงนี้ได้มา
ไหน
นี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ แบบนี้เดี๋ยวปาขึ้นไปนะ
ได้เลย
โอเค โอ้
ไปได้ไหมเนี่ย
ได้
หัวติดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห
อาจจะมองไม่เห็นป๋าแล้วนะ แต่ป๋าจะยื่นลงมาให้
ใช่ไปโดนกิ่งบังหมดแล้ว
อ่ะเห็นไหม
อ่ะได้ละอ้าวลืมเอาตะกร้ามาเราอยู่นี่ตะกร้าอยู่นู่น
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูวางไว้พื้นก่อนก็ได้
ฮอ ได้ วางไว้ที่พื้นก่อน
ลูก
thank you มา ข้างบนที่แบบสูงๆนี่มีสักประมาณกี่ลูกอะปะ
โอ้เยอะเลยหลายร้อยลูกเลย
โอ้ นั่นเลย
อ่ะ
อึ๊บ อ้าว
อ่ะ
อื้อหือ อีกมือนึงถือกล้องอีกมือนึงก็ช่วยเอาเขาไปเอาเป็นการออกกำลังกายแบบเล่นกล้ามมากเลยอะ
อ่ะ
อืม เอ้ยแต่ลูกที่บอกเก็บจากตรงนี้มีแบบจัมโบ้จัมโบ้ข้างในนะแบบลูกใหญ่ๆเลยอะ
ใช่
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวให้ดู
อ่ะลูกทวิน ลูกทวิน คู่แฝก
เหมือนพวงเชอรี่เลยอะดูสิ <laughs> อ่าป๋าลงมาแล้ว
นี่ไงนี่ก็สวย
มีตรงไหนอีก
โอเค ตอนนี้น่าจะเดี๋ยวนะไปเอาตะกร้ามา
โอเค
มาเก็บใส่กัน นี่ เต็มตะกร้านี้
คิดว่า จะเต็มหรือยังอันนี้
เอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราไปกัน เราต้องขนขึ้นไปที่ตะกร้า มอไซค์ข้างบนซึ่งมอไซค์มันมาไม่ถึงที่สวน
ใช่ แล้วฉันก็ไกลเลยแหละ
หนูแบกไหมป๊าป๊าถือกล้อง
อ๋อไม่เป็นไรหนูถือกล้องดีกว่า
<laughs> โอเคตะกร้าก็น่ารักนะรอบหนึ่งก็น่าจะได้ประมาณ10 กว่าโล
อย่าทำมันกลิ้งออกมาหมดเด้อ
เฮ้ยตกอยู่นี่ลูกหนึ่งเหรอ
ไหน
นี่ไง นี่ไงหนูทำตก
โอ้ ป๊าตาดีมากเลยอะ
ไป let's go เราไปกันเถอะแล้ว FC ที่สนใจอะโวคาโดนะครับก็ยังทักเข้ามาได้นะฮะ
ทักแอรี่เลยนะคะ
เราก็จะทยอยตัดลูกแก่ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดสวน นะครับการันตี ว่าสวนนี้อร่อยแน่นอน ไป
ไป
ปิดกล้อง